ก็สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ขออนุญาตมาเปิดคลิปบนรถเกี่ยวเลยนะครับ อยู่กับรถเกี่ยวข้าวของโชควิเชียรนะครับ เป็นเอกนะครับผม ท่าข้าวโชควิเชียรฮะ อยู่กับโอ๊ตเจริญการช่างครับ ตู้แอร์ครับเนี่ยเห็นไหมฮะ นั่งเย็นๆฉ่ำๆเลยฮะ คอมแอร์อยู่ข้างบนครับ นาค่อนข้างใหญ่เลยนะครับประมาณสี่สิบ สี่สิบถึงห้าสิบไร่ได้นะครับผม ที่เห็นเนี่ย น่าจะฝนตกนะครับแล้วก็น้ำเนี่ยในในแม่น้ำเนี่ยน่าจะเสมอเท่านาเลยนะครับแถวนี้มันมีบางที่น้ำท่วมนะครับผม บ้านสร้างปลาจีนครับ แม่น้ำปลาจีนครับ แล้วก็บวกกับฝนตกด้วยฮะน้ำเต็มเลย มาสองคันนะครับกับวรพจน์การช่างครับ ข้าวยังสวยฮะ เหลืองยังสวยครับข้าว เป็นข้าวนาปังนะครับผม สมัยก่อนเขาทำนาปีนะ สมัยที่น้ำยังไม่มีนะครับหรือน้ำยังเข้าไม่ถึงนะครับ แต่ตอนนี้เขาขุดเป็นคูน้ำหลอดน้ำส่งมาเลี้ยงท้องนาหมดแล้วนะครับผม เลยเป็นข้าวนาปังฮะนาปังสองรอบครับปีหนึ่งครับ แต่ฤดูนี้น้ำมาไวนะครับผม สวัสดีครับ อ่า ล้นเลยฮะคันนั้น ข้าวไหลอย่างสวยฮะ ดูครับ เนียนตาไปหมดฮะรถก็สวยข้าวก็สวยครับ เนี่ยดูตู้ ดูข้าวฮะแบบสีแบบ แทบไม่มีขี้ลีบเลยครับดูฮะ ตะแกรงร่อนสะอาดมากครับดูฮะ คนขับฝีมือด้วยครับผม ให้ดูทางนี้ข้าวอย่างสวยฮะ เทอร์โบคู่นะครับวรพจน์ น่าจะเป็นข้าวห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้นี่ห้าสี่ห้าหนึ่งเยอะเลยนะครับผม ราคาก็น่าจะดีนะครับถ้าเหลืองๆถ้าไม่เขียวมากแล้วก็ไม่ชื้นมากนะครับ อาจจะได้หมื่นหนึ่งเลยนะครับเพราะข้าวเขายังสวยนะ นี่ครับ นะมันไม่โฟกัส ดูไหลครับข้าว สวยจริงฮะข้าว น่าจะได้เกือบน่าจะได้หมื่นฮะ เนี่ยนะดูเม็ด เนี่ยครับ ผมว่าน่าจะได้นะ มาดูในในกล้องอาจจะดูเขียวๆนะครับแต่ของจริงไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่นะครับ มีเขียวนิดหน่อยนะครับผม ดูสีฮะ แต่ก็ไว้นานไม่ได้นะครับเดี๋ยวน้ำฝนตกน้ำจะยิ่งสูงนะครับผม น้ำยิ่งเยอะก็ยิ่งเสียหายเยอะนะครับ เกี่ยวยากนะครับพอเดินปุ๊บเดินเร็วๆข้าวมันจะล้มหากันนะครับ แหมเย็นสบายเลยครับคุณครับ จากที่รีวิวมาคลิปก่อนหน้านั้นนะครับของโอ๊ตเจริญนะครับ เป็นเทอร์โบสามลูกนะครับคันนี้ใช้งานได้จริงฮะ แหมข้าวข้าวไหลแบบ ไหลเสมอเสมอและดูเพลินตาดีครับ ดูระบบรถฮะ pneumatic นะครับผม ระบบ pneumatic ฮะภาษาช่าง ใช้ลมนะครับผม แต่นี้รถรุ่นใหม่ก็จะสะดวกสบายนะครับ ใช้ระบบลมยิงนะครับแทนการโยกนะครับ กดปุ๊บสั่งการเลยฮะ ท่อร้อยแปดสิบองศานะครับ เป็นสไตล์เลด mirror นะครับ mirror เงา เลดกระจกครับ ลงมาดูมุมล่างกันบ้างนะครับ มันสวยจริงฮะรถใหม่เทอร์โบสามลูกครับผมคันนี้ เงาตาแตกครับ แต่มันเท่จริงๆฮะ เป็นตัวเดินสองร้อยนะครับผม สเตอร์ยี่สิบเก้าฟันฮะล้อนำยี่สิบครับโซ่สี่สิบแปดข้อครับโรลเลอร์สิบเอ็ดลูกฮะ ปั๊มไดกินยี่สิบสามเครื่อง เจ ไฟว์ ฮะเทอร์โบสามลูกครับ ของ เอช เค เอส เสกศักดิ์ ท้ายสอยิ่งเจริญนะผม กำลังคล่อมฮะ อยู่ไกลๆไว้หน่อยครับเดี๋ยวเขามองไม่เห็น เป็นสไตล์สีเขียวกับสีน้ำเงินนะครับ แอร์น้ำเต็มเลยฮะ สวยทุกจุดจริงๆครับรถใหม่ นี่นะฮะใช้งานได้จริงนะครับเทอร์โบสามลูก นี่เกี่ยวมาโอ้โห จะน่าจะ เกือบเกือบพันไร่ได้แล้วมั้งครับ ยังไม่มีปัญหาเลยนะครับผม สวยถูกใจวัยรุ่นครับ สไตล์วัยรุ่นครับแต่งซิ่งแต่งสวยแต่ง VIP เลยนะครับช่วงนี้ เขาบอกขับเดิมเดิมเดิม เกี่ยวมือดีกว่า อันนี้เขาไม่ได้พูดนะครับผมพูด อาจจะดูมุม ลำบากนิดนึงนะครับเพราะผมเดินใกล้ๆรถไม่ได้ฮะ น้ำเต็มนาครับเดินไม่ไหวฮะ ต้องเดินบนคันนะอาจจะดูไกลนิดนึงครับ เดินแรงไม่ได้นะครับเดี๋ยวน้ำมันดันข้าวล้มนะครับ เลยต้องค่อยๆเกี่ยวนะครับผม เลนทั้งคันครับ ยกเว้นแค่ช่วงล่างครับ ภาษารถเกี่ยวเดี๋ยวจะรู้ๆกันอยู่นะครับเลนทั้งคัน เขาบอกว่าต้องเอาปั๊มไปทำใหม่นะครับเครื่องมันแรงเกิน มากับวรพจน์การช่างนะครับผม แอร์เกี่ยวใจเย็นดีมากครับทีมงานนี้ นิ่มๆเลยฮะ สองคันสองสไตล์ครับ แต่ใจเดียวกันครับ เป้าหมายเดียวกันครับ คือเกี่ยวข้าวครับผม อ้าว งามแล้ว ลิเกเลิกฮะ ผมว่าแล้วทำไมเขาเกี่ยวหน่อยเดียว ลิเกเลิก ฝนตกครับ เห็นไหมฮะท่านผู้ชม เนี่ยกำลังดูกันเพลินๆเลยฮะ โหตกหนักด้วยอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะครับ รวยๆทุกท่านนะครับก่อนครับสวัสดีครับ นี่ฮะน้ำยังไหลเข้านาอยู่เลย